พอละ
สวัสดีครับพวกผมกั๊กวิทยวัฒน์วันนี้ก็เราเช่นเคยคอนเสิร์ตยี่สิบห้าปีปูพงษ์สิทธิ์นะครับวันนี้จัดที่ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เดี๋ยวมาดูครับแฟนๆเพลงพี่ปูนะสวัสดีครับคุณครับ นะครับวันนี้มาดูอะไรครับ
ปูครับ
ปูรู้จักพงษ์สิทธิ์นะ ครับปู อ่าน้องเป็นไงน้องเป็นชอบพี่ปูไหมรู้จักปูป่ะ
เออถูกใจมากเลยครับขนลุกเล่นเล่นแล้วเออปูร้องแต่ละเพลงอ่ะขนลุกมาก
ไปทางอื่นเลย
ทำไมครับ ปวดขี้เหรอครับ
คิดแต่คิดแต่เลย
เฮ้ยวิทย์วัฒน์
ครับผม
ยังอยู่
คือหิวอะเข้าใจป่ะ
เข้าใจเข้าใจเพื่อน
เข้าใจคำว่าหิวไหม
เข้าใจครับ
คือก็เซ็งนิดนึงแฟนไม่มา
ระบายมา
ศรีภรรยาซึ่งเป็นที่รักผมกุณลียิ้มย่องเธอไม่มา
อืม
ถามว่าน้อยใจไหมก็มีบ้าง คือ ผมเล่นกีฬาเก่งนะคือทางบอลผมดีแต่ทางบ้านผมแย่
จะร้องไห้ทำไมเนี่ยคุณกั๊ก
จริงๆแล้วผมไม่
คัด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 